เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับสถานการณ์บ้านเมืองเรามีเรื่องเร่งด่วนที่ผมคิดว่าสภาของเราจะเพิกเฉยไม่ได้นั่นก็คืออาการสภาพร่างกายของนักสู้ทางการเมืองอย่างคุณตะวันคุณแบม ที่อดอาหารมาเป็นวันที่สิบสามแล้ว แล้วก็อาการความเชื่อมั่นของระบบยุติธรรมในประเทศไทยในเรื่องการคืนสิทธิประกันตัวให้กับผู้ต้องหา ทั้งสองเรื่องได้รับความสนใจไปในวงกว้างทุกองค์กร ไม่ใช่แค่ในวงการของนิติศาสตร์ไม่ใช่วงการของสมาคมทนายแต่ยังไปสู่กรรมการสิทธิไปสู่วิชาการไปสู่สื่อมวลชนหรือแม้กระทั่งครม.เมื่อวานนี้ จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้กระทบไปในวงกว้างครับท่านประธานและเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องที่กระทบเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรงตามข้อบังคับที่ห้าสิบผมขอยื่นยติด่วนด้วยวาจาดังต่อไปนี้ครับ เพื่อให้การอภิปรายของผมสมบูรณ์ ผมจะเริ่มต้นด้วยการอ่านยติด้วยวาจานี้ แล้วอภิปรายต่ออย่างกระชับสั้นไม่ให้ซ้ำกับที่ผู้นำฝ่ายค้านหรือท่านรัฐมนตรีได้พูดแล้วรวมถึงเสนอบันไดสามขั้นในการหาทางออกให้กับประเทศไทยซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดเดียวของอนาคตประเทศไทย ยติด่วนด้วยวาจาขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาปัญหาสิทธิในการประกันตัวของผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาในฐานความผิดจากการแสดงออกทางการเมืองเพื่อส่งให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักนิติรัฐและความยุติธรรม สิทธิในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนเป็นสิทธิที่ได้รับการรับรองตามหลักการระหว่างประเทศและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในทุกฉบับ แม้หากการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกนั้นอาจมีข้อจำกัดในทางกฎหมายอันนำมาสู่การดำเนินคดีและผู้แสดงความคิดเห็นหรือผู้แสดงออกหากแต่ประชาชนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะถูกกล่าวหาผู้ต้องหาหรือจำเลย ก็ย่อมมีสิทธิในการต่อสู้คดีและการได้รับการประกันตัวตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายอีกทั้งหน่วยงานรัฐกระบวนการยุติธรรมก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อน ว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตามในรอบหลายปีที่ผ่านมาประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเยาวชนกลับเข้าไม่ถึงสิทธิในการประกันตัวอันอาจเป็นปัญหามาจากบทบัญญัติแห่งกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายหรือดุลพินิจรายกรณีจนถูกตั้งคำถามจากนักวิชาการนักกฎหมายทนายความภาคประชาสังคมและประชาชนเป็นจำนวนมากอันนำมาซึ่งการแสดงออกด้วยอารยะขัดขืนของคุณทานตะวันตัวตุลานนท์และคุณอรวรรณ ผู้พงศ์ ที่ได้แสดงออกด้วยการอดอาหารในระหว่างที่ถูกคุมขังเมื่อเรียกร้องสิทธิในการประกันตัวของผู้ต้องหาและจำเลยในคดีที่เกิดจากการแสดงออกทางการเมืองและรวมถึงการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่ได้เป็นการแทรกแซงการใช้อำนาจของตุลาการในการพิจารณาอรรถคดีใดอรรถคดีหนึ่ง และข้อเท็จจริงจนถึงปัจจุบันนี้รัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมก็ได้พูดถึงปัญหาดังกล่าวเห็นสมควรครับที่รัฐบาลสภาและศาลได้ร่วมกันพิจารณาหาทางออกตามข้อบังคับที่ห้าสิบส่วนเนื้อหาในรายละเอียดนั้นจะอภิปรายต่อไป อย่างที่ได้เรียนท่านประธานครับสำหรับการอภิปรายของผมจะสั้นกระชับ แล้วก็ไม่ซ้ำกับสิ่งที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็ดีท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็ดีได้พูดแล้วเป็นสามข้อหลักๆด้วยกันรวมถึงการนำเสนอหาทางออกนะครับบันไดสามขั้นที่ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ทางเลือกของประเทศไทยแต่เป็นทางรอดเดียวของอนาคตของประเทศนี้ สำหรับประเด็นที่หนึ่งครับผมอยากจะใช้เวลาในตอนนี้ในการโน้มน้าวทุกคนที่อยู่ในสภาแห่งนี้ ทุกคนที่อยู่นอกสภาแห่งนี้ว่าเรื่องที่คุณตะวันและคุณแบมทำอยู่นั้นเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน สามสิบเจ็ดกิโลเมตร จากตรงนี้ครับ มีประชาชนสองคน คุณตะวันและคุณแบม เรียกร้องในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่สุด ที่รัฐควรจะให้กับประชาชน นั่นก็คือการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรม กระบวนการยุติธรรมที่มีความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมที่มีอิสระกระบวนการยุติธรรมที่มีความเที่ยงตรงกระบวนการยุติธรรมที่ผู้คน เชื่อถือและเป็นที่พักพิงของพี่น้องประชาชนประชาชนได้ ในส่วนตัวของผมแล้วผมเป็นนายประกันของคุณ ตะวันด้วยความภาคภูมิใจครับ ผมถึงได้มีโอกาสที่จะเข้าเยี่ยมเขาสองสามครั้งและมีโอกาสได้พูดเขาพูดคุยกับเขาตามอาการของเขา ไม่ใช่แค่ตามอาการตามหน้าสื่อว่าตอนนี้ค่าน้ำตาลของทั้งคู่เท่าไหร่แล้ว ไม่ใช่แค่ตามหน้าสื่อว่าชีพจรของทั้งสองเป็นยังไงแล้ว แต่มีการได้มีการพูดคุยและมีการถามไถ่ แล้วก็รู้สึกได้ว่าอาการของทั้งสองนั้นนับถอยหลังกันเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง แน่นอนว่าผมก็เหมือนกับทุกคนที่เป็นห่วงในสถานการณ์โพแทสเซียมที่หายไปกระบวนการเรื่องเกี่ยวกับระบบคีโตในร่างกายของเขาผลกระทบต่อร่างกายต่อระบบไตโอกาสที่จะเกิดในการช็อก แต่สำหรับนักสู้ทางการเมืองทั้งสองคนนั้น เรื่องสุขภาพของเขาเรื่องความหิวโหยของเขาเรื่องความอิดโรยของเขาไม่ใช่เรื่องหลัก ที่เขาเป็นห่วงเลยแม้แต่เล็กน้อย สิ่งที่เขาเป็นห่วงคือระบบยุติธรรมของประเทศนี้ สิ่งที่เขาเป็นห่วงคือสิทธิในการคืนการประกันตัว ของทุกมาตราในระบบกฎหมายอาญาที่มีอยู่สิ่งที่เขาที่เป็นห่วงคือเพื่อนของเขาทั้งสิบห้าคน ที่ควรที่จะได้รับสิทธิการประกันตัวโดยไม่มีเงื่อนไข มากกว่าเรื่องของตัวของเขาอย่างมากมาย ซึ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของเพื่อนเขาทั้งสิบห้าคนนี้แต่เป็นเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน เป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกรที่โดนยึดที่ดินอย่างไม่เป็นธรรมแล้วต้องพึ่งระบบยุติธรรมเป็นเรื่องของพี่น้องแรงงานที่อาจจะถูกโดนจ้างโดยไม่ได้รับความยุติธรรมและเมื่อไปพึ่งระบบยุติธรรมไม่ได้รับความยุติธรรมเป็นเรื่องของนักสู้ทางด้านเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่โดนฟ้องปิดปาก เป็นเรื่องของเยาวชนเป็นเรื่องของนักการเมืองเป็นเรื่องของพวกเราผู้แทนราษฎรทุกคน ทุกครั้งที่ผมไปหาคุณตะวันคุณแบมผมมองตาคุณตะวันผมเห็นพี่พิมพ์ลูกสาวผมอยู่ในนั้น บูมแมลงปลาออกไปมันกลับมาหาเรานะครับ ผู้แทนราษฎรอยู่ในทุกคนนี้มีคุณพ่อคุณแม่ที่สู้มาก่อนมีเราที่กำลังสู้อยู่มีลูกหลานของท่าน ที่ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่าเขาอาจจะเป็นลูกหลานของเราที่อยู่ในนี้ห้าร้อยกว่าคนก็ได้ที่จะต้องเป็นคนที่เอาชีวิตเข้าไปแลกกับอิสรภาพกับเสรีภาพขั้นพื้นฐานของความเป็นพลเมือง อาจจะเป็นลูกผมก็ได้ในอีกสิบปีข้างหน้าอายุห่างกันไม่มากครับท่านประธาน ที่จะต้องออกไปอดอาหาร ที่จะต้องไปออกไปอดน้ำที่จะต้องออกไปปฏิเสธการรักษาเป็นเวลาสิบสามวัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราทุกคนในประเทศไทยของนี้ไม่มีอิสรภาพเสรีภาพกับกลุ่มคนใดคนหนึ่งก็คือไม่มีอิสรภาพไม่มีเสรีภาพไม่มีความเที่ยงตรงกับคนไทยทั้งประเทศเช่นเดียวกัน เรื่องนี้สภาของเราจะเพิกเฉยไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากจะอภิปราย เรื่องที่สองคือเรื่องสมดุล ของสามเสาหลักในการแก้ปัญหาของประเทศไทยอธิปไตยของเราครับ เรื่องของรัฐบาลฝ่ายบริหารเรื่องของตุลาการแล้วก็เรื่องของนิติบัญญัติในการแก้ไขปัญหานี้ ผมอภิปรายในสภาที่นี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าในระบบประชาธิปไตย และในทุกสังคม ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของยุคสมัยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผู้คนจะมีความคิดที่เห็นต่างกันเรื่อยๆมันอาจจะเป็นความคิดที่เห็นต่าง ที่เราอาจจะรู้สึกสบายใจหรือเราไม่สบายใจ มันอาจจะเป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจที่เราไม่อยากจะรับฟังและทนไม่ได้ แต่เราจะทำยังไงครับ นอกจากการที่จะรับฟังเขาและหากุศโลบายความคิดร่วมกันที่จะทำให้หาฉันทามติใหม่ในความปกติใหม่แบบนี้ได้ ฉันทามติเก่าในความปกติใหม่ไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจหรือการเมืองมันทำให้ประเทศไทยไปอนาคตนี้ไม่ได้ แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น สำหรับความคิดที่เห็นต่างความรู้สึกของยุคสมัยที่ต่างไปรัฐบาลใช้ความรุนแรงทางกายภาพกดขี่ กดดัน ความเห็นต่างของเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบนี้ ตุลาการใช้ความรุนแรงทางกฎหมายกดปราบวิธีการคิดแบบนี้ รัฐสภาของพวกเราฝ่ายนิติบัญญัติเพิกเฉยไม่สนใจ ยื่นไขแก้ไขกฎหมายอะไรให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูดเรื่องนี้ ไม่ได้ทำเป็นเหมือนกับว่าพวกเขาไม่มีตัวตนทำเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพูดมาไม่ได้ยินพวกเขาพูดมาไม่ได้ยินเขาถึงต้องตะโกน พอเขาตะโกนไม่ได้เขาถึงต้องอดอาหาร มันมาถึงตรงนี้ทั้งๆที่ผมก็อภิปรายเรื่องนี้ตั้งแต่เป็นสสปีแรกจนถึงสสปีปีที่สี่ แทนที่สามเสาหลักที่เห็น ประชาชนมีอำนาจสูงที่สุด ในประเทศนี้แต่ประชาชนไม่สามารถใช้อำนาจด้วยตัวของพวกเขาเองได้เขาใช้อำนาจผ่านอำนาจฝ่ายบริหารคือรัฐบาลใช้อำนาจผ่านนิติบัญญัติคือพวกเราสภาผู้แทนราษฎรใช้อำนาจผ่านตุลาการคือศาล แทนที่พวกเราจะใช้ดุลพินิจในการรักษาถ่วงดุลให้ทุกทุกเสานั้นสามารถที่จะมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบท้วงติงได้เรากลับเพิกเฉยเขาเรากลับใช้ความรุนแรงทางกายภาพและความรุนแรงทางกฎหมายกดขี่ปลดปราบพวกเขา นี่คือความปกติใหม่ความรู้สึกของคนที่มันห้ามกันไม่ได้แต่ต้องการใช้ความรุนแรงในการกดปราบพวกเขากดปราบพวกเขากดปราบพวกเขาจนกว่าจะเชื่อง อันนี้คือความผิดพลาดล้มเหลวของสามเสาหลักในประเทศไทยนี้ ไม่ใช่แค่จะไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว จะกลายเป็นเรื่องหลายๆเรื่องที่เมื่อสามเสาหลักของอธิปไตยในระบบประชาธิปไตยของเราไม่สามารถที่จะทำงานได้ นี่คือเรื่องที่สองที่ผมอยากจะอภิปราย เรื่องที่สามที่ผมอยากจะอภิปรายคือการหาทางออกถอนฟืนออกจากกองไฟให้กับประเทศแห่งเหล่านี้ บันไดสามขั้นที่ผมอยากจะเสนอก็คือบันไดขั้นที่หนึ่ง คืนสิ่งที่เขาควรที่จะมีตั้งแต่แรกคืนสิทธิประกันตัวให้กับผู้ต้องหาจำเลยทั้งสิบห้าคนนี้โดยไม่มีเงื่อนไข ศาลไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เปลี่ยนให้มีสิทธิ์เข้าถึงสิทธิประกันตัวได้ ในกรณีที่ให้อยู่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงในกรณีที่มี อี เอ็ม ตัดสินอย่างมีบรรทัดฐานตัดสินอย่างมีอิสรภาพไม่ต้องขึ้นดุลกับ ผู้บริหารคนไหน ทำให้บันไดขั้นแรกเกิดขึ้นไปสู่บันไดที่สองได้ บันไดที่สองก็คือการนิรโทษกรรม คนที่เห็นต่างทางการเมืองคนที่ เป็นนักโทษทางคดีทางการเมืองที่มีมานานตั้งแต่ปีห้าสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะมาตราหนึ่งหนึ่งหก การนิรโทษกรรมในประเทศไทยมีมานานครับปีนี้ผมอายุสี่สิบสองปีอย่างน้อยถ้ามันมีเรื่อง ที่ปะทุขึ้นมาในทุกๆสิบปีก็สี่ครั้งที่เคยเห็นมากับตาที่เคยอ่านมากับตา การนิรโทษกรรมในประเทศไทยแปลกครับกลับหัวกลับหาง ประเทศอื่น เขาจะตามล่าหาความจริงก่อน แล้วค่อยมาหาผู้รับผิดรับชอบแล้วค่อยปรองดองสมานฉันท์ ของประเทศไทยกลับกันปรองดองครั้งไรสมานฉันท์อะไรไปอยู่ที่หิ้งก่อน ไม่ไม่ไม่ต้องมีผู้รับผิดรับชอบว่าใครที่เป็นคนฆ่าคนตายไม่ต้องรับผิดรับผิดชอบว่าใครที่เป็นคนยิงตาของคนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพในประเทศไทย ไม่ต้องหาผู้รับผิดรับชอบว่าใครที่เป็นคนที่พรากสิทธิในการประกันตัวเข้าไปตั้งแต่แรก และเรื่องการตามหาความจริงก็ไม่มี ต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษเพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆครับ fact finding ก่อนตามหาความจริงก่อน accountability ตามหาผู้รับผิดรับชอบก่อน แล้วค่อยมา reconciliation สมานฉันท์แล้วก็ปรองดองได้ ของประเทศไทยคือ reconciliation ก่อน แล้วค่อยมา accountability แล้วค่อยมา fact finding ทั้งสองอันนี้แทบจะไม่มีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นกระบวนการในการนิรโทษกรรมและการสมานฉันท์ในประเทศไทยมันถึงได้วนอยู่ในอ่างอย่างนี้แล้วไม่ไปไหนสักที ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยความเห็นแต่างของประเทศไทยในช่วงตั้งแต่ สี่สิบเก้า ก็ดี ห้าสิบเจ็ด ก็ดีทำให้ประเทศไทยไปหน้าต่อไม่ได้ เราไม่มีสมาธิในการแก้ปัญหาอย่างอื่น ถ้ายังเป็นปัญหาการเมืองอย่างนี้ ปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ปัญหาเกี่ยวกับปากท้อง ปัญหาเกี่ยวกับการกินดีอยู่ดี ปัญหาเกี่ยวกับพลังงาน ปัญหาเกี่ยวกับต่างประเทศ ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ปัญหาเกี่ยวกับการศึกษา เราไม่มีสมาธิ เพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะสมานฉันท์จริงๆ ปรองดองได้จริง การนิรโทษกรรมเพื่อเป็นการ set zero และปล่อยให้ประเทศไทยไปในอนาคต จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นและเป็นบันไดที่สอง บันไดสุดท้ายครับ เมื่อเราชำระเรื่องในอดีตไปในสองข้อแรก คือการที่จะป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตอีก ก็คือการที่เอากฎหมายที่ไม่เป็นธรรมตั้งแต่ตัวบังคับของมัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อหาของมัน ไม่ว่าจะเป็นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่โทษไม่ได้สัดส่วน ที่ใครจะฟ้องร้องก็ได้ ที่ขอบเขตในการพิจารณาเกินเหตุ การตั้งคำถาม การตั้งโพลกับขบวนเสด็จไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งหก ที่ครอบจักรวาล ใครก็ยุยงปลุกปั่นไปหมด พรบคอมพิวเตอร์ที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีเจตนาความเท็จ แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหาย จริงๆ อย่างเช่นพวก call center ที่ผ่านมา อย่างพวก scammer ที่มันผ่านมา พวกพนันออนไลน์ที่ผ่านมา แก้ไขกฎหมาย SLAPP Strategic Lawsuit Against Public Participation หรือที่ภาษาไทยใช้คำว่าฟ้องปิดปาก เหมืองที่อมก๋อย เหมืองจะนะสงขลา ให้มันผ่านไป และการรับผิดชอบของการใช้กฎหมายอาญา ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม ใช้กฎหมายอันไม่ชอบต้องได้รับโทษ นี่คือข้อเสนอของพรรคก้าวไกลที่เสนอไปเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วยังไม่ได้รับการพิจารณาในสภาแห่งนี้ เชื่อว่าถ้าเราสามารถที่จะทำตามบันไดสามข้อนี้จากใกล้กลางไกล สั้นกลางยาว น้องทั้งสองมีโอกาสที่จะมีชีวิตต่อไป และฉลองชัยชนะของประชาชนไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ